ความพลัดพรากที่ยาวนานกว่าหกทศวรรษ ไม่รู้ว่าระยะทางบวกด้วยเวลาจะกัดกินความสัมพันธ์พ่อลูกไปมากน้อยแค่ไหนเลยค่ะ
แล้วเต้ยจะไปตามหาที่อเมริกาเลยเหรอ
รู้พ่อก็ไม่รู้กันนะเต้ยนะ พ่อยังมองว่าเออเต้ยนี่เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นคนเออใช้ได้เว้ยนี่พอดูทุกวัน ดูทีวีก็ให้เปิดดู เผื่อเราจะนึกถึงว่าเออเผื่อเผลอไอ้โป่งโผล่บ้าง
อืม
นะมันอาจจะนึกถึงเราบ้างแต่เราก็ไม่รู้นึกไม่นึก
อืมแล้วถ้าชีวิตนี้เจอลูกสาวขึ้นมาในตอนวัยแปดสิบกว่าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะพ่อ
นั่นครับ ก็ดีใจเท่านั้นเองเต้ย
เออ
นะเราก็ไม่รู้จะทำครับ
เวลาผ่านไปหลังจากญาติญาติของลูกที่พ่อแดงพอจะรู้จัก ล้มหายตายจากไปทีละคน ก็เหมือนกับว่าข่าวคราวของลูกสาวก็เริ่มหายไปกับผู้คนเหล่านั้นทีละนิดทีละนิดจนกลายเป็นความว่างเปล่าที่เหลือเพียงจดหมายและรูปถ่ายเซตสุดท้ายของลูกที่เขาได้มา
สวัสดีแดงได้รับจดหมายของแดงแล้ว อีกไม่ช้าเราคงได้พบกัน จงเป็นสุข ทั้งครอบครัวนะเรื่องลูกโป่งแดงไม่ต้อง กลุ้มใจเขาอยู่สบายดีและยายโป่งก็รู้ว่าใครเป็นพ่อไม่ได้ปิดบังแดงหรอก
แล้วถ้าสมมติวันนี้ลูกสาวดูรายการอยู่อยากจะบอกอะไรไปถึงลูกสาวไหม
พ่อคิดถึงมาก
แล้วถ้าสมมติว่าลูกสาวมายืนอยู่ข้างหน้านี่จะเกิดอะไรขึ้นคุณพ่อ
โอ้โห ก็เหมือนฟ้ามาโปรดแล้วด้วยนะ เหมือนฟ้ามาโปรด
อะไรนะ ฟ้ามาโปรด
อืม
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตามให้เจอหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้มารับความหวังไว้นะพ่อ
ใจหนึ่ง ใช่ ครับ
โอเคครับ